ไปติดตามกันสำหรับเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ พุ่งชนกำแพงคอหักเสียชีวิตคาที่นะคะ ขณะที่ชาวบ้านในบริเวณนั้นบอกว่า ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายเหมือนกับคนทะเลาะกันค่ะ ซึ่งตำรวจต้องเร่งสอบสวนแล้วก็หาเบาะแสจากสาเหตุจากกล้องวงจรปิดนะคะ โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีวานนี้นะคะ ได้เกิดเหตุคนขับรถมอเตอร์ไซค์ชนกำแพงเสียชีวิต บริเวณถนนเลียบคลอง สามสิบ เมตร ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ พบรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ จอดล้มอยู่ริมกำแพง ซึ่งเป็นของบริษัทจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง ขณะที่หัวรถฝั่งซ้ายพังยับ ใกล้ๆกันก็พบร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งตัวเนี่ยยังพบว่ายังคร่อมอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ ทราบชื่อในเวลาต่อมาก็คือนายสงกรานต์วงราชอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นชาวอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู สภาพศพคอหักแล้วก็ศีรษะยุบ แล้วก็นอกจากนี้ยังพบกระเป๋าเสื้อผ้าของผู้ตาย สอง ใบ และก็พบเสื้อผ้าช่างของโรงไฟฟ้าชีวมวลแห่งหนึ่งในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาด้วย ขณะที่ห่างออกไปประมาณร้อยเมตร ก็พบหมวกกันน็อกตกอยู่หนึ่งใบค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน สอบถามชาวบ้านในบริเวณดังกล่าวทราบว่าช่วงก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์สองคัน ขับตามกันมาแล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายกับเหมือนมีการตะโกนทะเลาะวิวาทกัน ก่อนจะได้ยินเสียงรถชนกันอย่างรุนแรง และเมื่อออกมาดูก็พบว่าผู้ตายขับรถชนกำแพงเสียชีวิตแล้ว ทางนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนชาวบ้านเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงจะหาข้อมูลจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่ารถคันนี้จะขับผ่าน เพื่อจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุ หรือเกิดจากการทะเลาะวิวาทกับคู่กรณีจนเสียชีวิตค่ะ